โซโซมาหาพี่หน่อยดิ มีอะไรให้ช่วยหน่อยอะ ครับ พี่กำลังไปครับ อย่าลืมเตรียมของใส่เป๋าไปด้วยนะ ครับว่าไงครับ รู้จักคนนี้ปะ อ๋อ รู้ครับ เขาชื่อจ๋า เป็นครูของโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งครับ อ๋อ โอเค ไปเอาตัวเขามาขังไว้ในห้องใต้ดิน ครับ สวัสดีครับ ผมขอเข้าไปหาครูจ๋าได้ไหมครับ
โอเคค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ดีครับครูจ๋า ผมว่าจะมาเยี่ยมครูจ๋าครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ น้องโซมากับ
พูดมากครับ โอ้ครูจะใส่รองเท้าทำไมยุคนี้เขาไม่ใส่รองเท้ากันแล้วครับ ผมขอถอดถุงเท้าครูด้วยนะครับ เพราะมันแบบเหม็นเกินครับ เฮ้ย ไปเว้ย เดี๋ยวกูจับมันมัดมือมัดเท้ามัดแขนมัดขาก่อน โอเค ได้มาแล้วครับ หัวหน้า โอเคครับ ขอบคุณมากครับ